ทุกคนวิวสวยมาก ทุกคนดูสิ รีสอร์ททุ่งสงรีสอร์ทเดินออกไปนะทุกคนเดินเลียบทางรถไฟไปก็เข้าเมือง แล้วไม่นึกว่าจะมีเขาเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีลำธารแบบเนี้ย โอ้โหลำธารลำเทแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองจริง ๆ ทุกคนโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวพาไปดูกระต่ายนะฮะที่นี่มีกระต่ายด้วยนะฮะทุกคนน่ารักมากฮะเป็นห้องห้องห้องส่วนตัวทุกคนคือไม่มีใครมามองเราฮะจะพาใครมาเล่นน้ำกันขำๆในนี้นะฮะพลอดรักกันก็ยังได้เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆคือกระต่ายมีความสุขมากทุกคนเราดูสิ ดูมันนอนสิไอ้ตัวนั้นน่ะมันนอนแรดมากๆเลยทุกคนดูสิ อุ๊ยตายแล้วน่ารักมาก มีความสุขนะฮะ ดงกระต่ายป่ากระต่ายดงนะฮะสมัยก่อนมีหนังไทยเรื่องกระต่ายดงนวรัตน์ยุคตนันเล่นกับจักรมหาชัยพระเอกดังสมัยก่อนเราจะมีสรพงษ์ชาตรีแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยเรื่องนี้นวรัตน์เล่นคู่กับจักรมหาชัย ดูสิมันนอนน่ารักมันอยู่ในโพรงมันชอบเนาะ มันชอบอยู่ในโพรงนี่ฮะลำธารอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะทุกคน หาแบบนี้ที่ไหนฮะเห็นไหม ใช่ไหมฮะ อุ้ยน่ารักมากเลยเราต้องถ่าย อ่ะขุดอะไรลูก อันนี้ขี้กระต่ายเหรอฮะเป็นเม็ดกลมๆเนี่ย ใครจะเอาไปทำปุ๋ยบอกมา เฮ้ยนั่นตัวเล็กนะอันนี้ตัวเล็กทุกคนอันนี้ตัวเล็ก เนี่ย กระต่ายจะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่า productive ลูกดกนะ ออกลูกบ่อยมากทั้งปีนะฮะ ลูกดกลูกดกนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เลิศไหม นี่บรรยากาศเราจะถ่ายเอาไว้นะฮะที่นี่จะน่ารักมากนะฮะบริการดีมากจะเป็นซอยค่ะอันนี้ซอยหนึ่งก็จะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งจะเป็นซอยเล็กซอยน้อยทุกคนดูสิเห็นไหมเนี่ยเป็นถนนตัดตรงนี้จะเป็นลอดใต้ถนนนี้ไปเลยใต้สะพานนี้เลยค่ะทุกคน นะฮะชอบมากทุกคนบรรยากาศดีมากดูต้นไม้สิแสดงว่าอายุของรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยโอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะแสดงว่าเป็นตำนานเก่าแก่แต่ว่างดงามนะฮะราคาจับต้องได้ไม่แพงค่ะเป็นรีสอร์ทที่ไม่แพงคืนละ450นะไม่แพงเลยทุกคนจริงๆเราไม่ได้บอกราคาเราไม่ได้มาอวยว่าจะต้องมาพักแต่เราเห็นแล้วเราอดไม่ได้ทุกคนดูสิอันนี้จะเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะฮะอันเนี้ย พญาคัชสารเนี่ยฮะอันเนี้ยนะฮะกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน นะฮะเป็นกล้วยไม้พันธุ์ยาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะชื่ออาจจะเรียกผิดเดี๋ยวต้องโทรถามเพื่อนก่อนว่าชื่ออะไรเพราะมันบอกหลายรอบแล้วนางจะบอกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่เราเห็นบ่อยนะวันก่อนไปที่สุราษฎร์เราก็เจอที่รีสอร์ทหนึ่งที่ชื่อ แถวแถวกุ๊กน้อยอะฮะร้านอาหารป่ากุ๊กน้อยของภาคใต้สุราษฎร์อะนะฮะก็จะเป็นเจอร์นี่โฮสเทลก็จะมีต้นไอเนี้ย กล้วยไม้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมีเยอะแยะแต่เพื่อนเขาจะแบบตื่นเต้นมากว่ามันเป็นกล้วยไม้แบบหายากและใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลกอันนี้สวยมากเลยทุกคน สับปะรดสีทุกคนเห็นไหมฮะนี่ฮะบรรยากาศเป็นห้องๆเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นส่วนตัว เวลาเรามาพักแบบนี้เราต้องการความเป็นส่วนตัวถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยพนักงานเขาก็จะอยู่ของเขาลูกค้าก็อยู่ของเขาไม่ต้องไป take care ดูแลมากถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบแนวแบบส่วนตัว สวยไหม บรรยากาศเลิศมากทุกคน นะฮะเนี่ย เลิศมากทุกคน นี่ฮะ ทุ่งสงรีสอร์ทเห็นไหมฮะนี่ฮะ เลิศมากเลยนะฮะทุกคน สวยงามอลังการนะฮะมีหมากเหมิกมีต้นหมากทุกคนจ้ะใหญ่โตมโหระทึกเนี่ยฮะธรรมชาติมากเลยทุกคนอยู่ทำเลทองคือแบบ ซื้อไม่ได้ด้วยเงินจริงๆเลยทุกคน บรรยากาศแบบนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยทุกคน ก็จะมีเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ สวยไหมเลิศเนาะ เนี่ยฮะเห็นภูเขา